อาจจะมานปลายังอยู่บ่ ป๊าด หม่องนี้ก็น้ำ พอน้ำ นี่อีกด่างหนึ่ง แน่น ปลาย้อนแล้ว นี่ โหนปลาย้อนพี่น้อง โอ้ งาน โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวนั่งเบิ่งคักๆ กัน โอ้ มีตัวงามๆ เลย นี่ครับ รูปแบบการหาปลาบ่คือกันเด้อพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นเอามอง ใส่มองนะครับ ขวาง ขวางออกไปครับ โอ้ ติดในมองเพิ่น ในด่างเพิ่น ปืด โอ้ มาช่วงนี้น้ำลดลงหลายครับ ตอนมาเที่ยวก่อนน้ำอยู่ระดับนี้แหละครับ ที่โขดหินนี่ครับ ระดับแถวนี้ครับ น้ำยังสูงตอนครับ บ่ฮู้ว่าตรงนี้มันเป็น น้ำบกลงไปจะเป็นร่องน้ำแคบนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เพิ่งเห็นบรรยากาศจุดน้ำแคบอีกจุดหนึ่งนะครับ พ้อต้นหว้าอีกแล้ว มีแต่หว้าสุกเลย เก็บกินกันนะ กินได้นะพี่น้อง ก็หว้าแบบอันนี้เฮานี่ละครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาเดินเที่ยวชมคือกันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ เพิ่นมาเที่ยวชมบรรยากาศคือกันนะครับ ความสวยงามของลุ่มน้ำโขงนะครับ มื้อก่อนลงไปจุดใต้นะครับ บกปูนบกปูนแล้วครับ ขออนุญาตชี้นะครับ จุดใต้ ไปเบิ่งเขาตักปลาอีกจุดหนึ่ง แต่ละบุญนี้ก็มาอีกพิกัดหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวพาชม นี่ครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ แหล่งหาปลาหน้ากำปั่น มันจะเป็นรูปปลานะครับ เชิญชม อย่างนี้ ผากระเบา หน้าผา โอ้ ดีนะ หน้าผากระเบา คำว่ากระเบาก็คือเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ ไม้ เป็นพืชชนิดหนึ่ง ต้นกระเบานะครับ จะเป็นลูกกระเบา เพิ่นว่ากินบ่ได้ เพิ่นว่าครับ ถ้ำมหัศจรรย์ ยาว 4 กิโลเมตร นี่ติ อู้ พี่น้อง ด้านล่าง ตรงนี้สูงนะครับ บ่ต่ำกว่า 20 เมตรนะครับ บ่ต่ำกว่า 20 เมตรนะครับ ความสูงจากที่ยืนอยู่ลงไปหาน้ำนะครับ สูงนะครับ นั่นก็ฝั่งนั้นก็เป็นหน้าผาคือกัน จุดนี้จะเป็นร่องน้ำแคบอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดหาปลา ส่วนมากชาวประมงมันจะมาหาปลา เพิ่นก็จะมาหาอยู่จุดที่น้ำแคบๆ ครับ ขึ้นไปวิดน้ำแคบเนี่ยก็จะเป็นเวิ้งกว้างนะครับ เป็นเวิ้งกว้าง นะครับ มหัศจรรย์ แหล่งหาปลาแก่งกะเบานะครับ เชือกจักเส้นอยู่นี่ 4 เส้น เฮ้ย เชือกในการนาวมอง ในการผูกไม้ไผ่ ดึงไม้ไผ่ไว้ ใส่เชือกเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งความยาวบ่แม่นน้อยๆ เด้อพี่น้อง โอ้ ครับ รูปแบบแต่ละหม่องบ่คือกันเด้อ มาหม่องนี่ก็แบบหนึ่งนะครับ เพิ่นจะเลี่ยงไม้ออกไปเลยนะครับ ขวางน้ำออกไปเลยนะครับ อยู่ในเวิ้น เรือก็จะขวางไว้สิ โอ้ ตึงแฮงนะ โอ้ ใส่แฝด ใส่เส้นคู่ ใส่สี่เส้นนะครับ ไม้ท่อนนี่ ไม้ท่อนเดียว ต้องใส่แรงนะครับ เพราะว่าน้ำมันแห้ง มาเบิ่งคุณตาเพิ่น เวลาเพิ่นใส่มอง เพิ่นเปลี่ยนออกแล้ว ด่างน้อยบาดนี้ ยามมื้อแลงเพิ่นจะว่า ยามมื้อแลงนี่เพิ่นใส่ด่างใหญ่แล้วบาดนี้ ยามมื้อแลง ใส่หาปลาใหญ่แล้วบาดนี้ นี่ เบิ่งเด้อ รูปแบบการหัดใส่มอง ที่ไม่เหมือนใคร ตั้งแต่เห็นมานี่ก็ แต่ละหม่องก็บ่คือกันนะ บึ้ม โอ้ น้ำเลิก น้ำเลิกแล้วนี่เนาะ มันบ่ฮอดพื้นได้นี่เนาะ คือสิบ่
อยู่หม่องทางข้างนอก
บ่ บ่หยังดอก ถ้าย่านมันเข้าไปอยู่ในถ้ำหินนะ
เขา
บ่ เทื่อกะกอคือกันแม่นบ่ เออ
เทื่อมันย้อนเลิกนี่
เบิ่งรูปแบบ เบิ่งน้ำก็พอน้ำ โอ้ เฮ้ย จุดที่น่ากลัวที่สุดจุดหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สิว่าน้ำบ่แห้งเนี่ย คันมาอยู่ใกล้ๆ จั่งฮู้ นี่เพิ่นใส่จั่งซี้ ใส่มองใหญ่เด้อบาดนี่ หาปลาใหญ่เด้อบาดนี่ มันโยนลงไปแล้วบาดนี่ ความยาวของมองก็ประมาณ 5 เมตร 6 เมตรนี่แหละ ตัวนี้เป็นต้นทั้งฝั่ง ผมเสือกที่เสือกเส้นบักใหญ่ เสือกเขียวใหญ่ ปานนะฮะ กับหินก็ยังเกือบขาดเนาะ ต้องเปลี่ยนอยู่เลยเด้
ก็บ่ค่อยขาดนะ
เออ บรรยากาศ บรรยากาศ วิถีประมงพื้นบ้านอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ในบ่จักโล
เริ่มยามมองอีกจุดหนึ่งนะครับ ตอนนั้นพระเจ้าใส่เรือ
ใส่มองใหญ่บ่อย ติดเรือปลายาง ปลายางแล้ว
ใส่มองใหญ่ ถือคนปลายางเนาะแถวนี้ คือว่าแล้วมีเบิดคูปลา ฮะไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง เดี๋ยวนี้ปลายางขึ้นบ่เพิ่นว่า โทษ ฮะมาเบิ่งอีก โอ้ มันขากลาย จุดหากินเพิ่นจุดหา ปลาเพิ่น เมื่อแล้วเว้ย นั่งนะ
ย้อนตัวนึงว่าเปลี่ยนตัวนึง
<laughs> สู้ก็ตักซ่อนบ่ได้บ่ <laughs> ตักซ่อนได้หลายกว่า <laughs> ได้ตัวใหญ่ไหม กำลังพยายาม ปื๊ดน้ำมาเป็นบาทเป็นบาทโถ เฮ้ย ไม่ เสือกนี่ต้องตึงไว้ตลอด แต่อาศัยน้ำแห้งๆที่ป้ามากครับ ผาดยากนะพี่น้องโอกาสผาดยากคือว่าแหละ โอ้ เฮ้ย เริ่มยามแล้วครับ เริ่มยามแล้ว รูปแบบแต่ละหมองบ่คือกันเนาะ ใส่หมอง เพิ่นก็ใส่ไม้ไผ่ออกไปคือกันครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้โยงขึ้นสูง ตรงจุดนี้ตัวนี้เพิ่นใส่เรือยามเอา นี่เพิ่นใส่เรือ ต้องดึง เป็นก้อนหินนะครับ เขาเรียกว่าก้อนโตน หินเพิ่นถ่วงลงไปให้มันหนักนะครับ เพื่อมันลงพื้นได้ลงได้ลึกนะครับ มาเบิ่งกัน อาจจะมานปลายังอยู่บ่ มองนี่ก็น้ำพ่อน้ำ นี่อีกดังหนึ่ง แน่นปลายอนแล้ว นี่ โหนปลายอนพี่น้อง โอ้ งาน โอ้ สุดยอดเลย <laughs> เดี๋ยวนั่งเบิ่งคักๆ กัน
ปลาบ้วนนี่สิได้ขายสะพง
โอ้ มีตัวงามๆ เลย นี่ครับ รูปแบบการหาปลาบ่คือกันเด้อพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นเอามอง ใส่มองนะครับ ขวาง ขวางออกไปครับ ผู้ติดในมองเพิ่น ในด่างเพิ่น
เจ้าตะพง
ปืด โหน <laughs> เพิ่นบ่ได้ใส่ยาว เพิ่นใส่เป็นยานครับ แต่จะลำบากในเวลาปลดปลาเลยพี่น้อง <laughs> มันบ่คือซ้อน ซ้อนนี่ดิเทออกเลย เพิ่นตักซ้อนนะ แต่ก็รูปแบบเพิ่นก็แบบนี้นะครับ ยามแต่ละเทื่อได้เทื่อละเป็นโลพุ้นเด้นี่ รวมกันแล้วนี่นะครับ โลหนึ่งก็บ่ถืกเด้อปลาย่อนนี่ครับ
ขายอีกแล้วนี่ ขายอีก เอาอยู่บ่ล่ะ ฮะ เจ้าอยู่จัง
สดๆ เลย
บ่ได้ บ่ได้
ได้ประมาณ 20 โตเนาะ หลายเติบอยู่เลยนี่ เวลาเพิ่นปลดปลาเด้อ เพิ่นต้องหักเงี่ยงออกก่อน จั่งปลดได้ แต่มันสิเงี่ยงมันสิตำมือเอา ครับ
ไปไปมากระดุดอยู่ได้ล่ะ อ้อมมาเดินไปเดินมา
ช่วงปลาขึ้นๆ นี่ ช่วงปลาขึ้นมา อพยพขึ้นมาหลายๆ นี่ เพิ่นจะบ่หนีจากหม่องหาปลาเพิ่นเลยนะพี่น้อง เพราะว่าแป๊บหนึ่งมันก็ต้องยามนะ เพราะมันจะขึ้นมาเป็นหมู่เป็นหมู่ ถืกเร็วขึ้น
ใส่อยู่อ่ะ คือบ่ใส่ไว้ ต้องสามเส้น บ่ พังนี่จะใส่มองหยัง
โอ้ ปลาติดมองเพิ่นนะ ให้ดูใกล้ๆ ปลาย่อน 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 โอ้ นี่นะครับ หักเงี่ยงออกก่อนเด้อ จั่งปลดได้ เพราะว่ามัน แต่ว่ายังสดๆ นะครับ ดิ้นตามแดวๆ อยู่ครับ ถืกใหม่ๆ เลย ตอนนี้กำลังปลด อย่างขะมักเขม้นนะครับ นี่ ถือกันใกล้ๆกันติดๆกันนะครับ เพิ่นต้องหักเงี่ยงออกก่อนนะครับ เพิ่นต้องเอาเงี่ยงออกก่อน จึงจะปลดได้ คันซั่นปลดบ่ได้นะครับ ย้านเงี่ยงมันตำมือครับ หาปลาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเพิ่นว่านะครับ จุดที่น้ำไหลแรงมาก น่ากลัวมากนะครับ โอ้ อยู่หม่องนั่นเนี่ย น้ำแห้งๆ สิปลาก็ถืกดีเลย ปลามันจะไปไส ถ้ามันบ่ว่ายมาทางนี้เนาะ ทางหม่องน้ำเบา หม่องนี้เป็นน้ำวนเลยพี่น้อง นี่น้ำไหลวน เบิ่งดิ โอ้ อาศัยความชำนาญเฉพาะตัวนะ ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ใจกล้านะครับ ต้องใจถึงด้วยครับ โอ้ บ่ใจถึงบ่หาญนะครับ บ่ได้ปลดแล้วง่ายปานใดเด้อ <laughs> สำแม่นว่ามันขึ้นหลายๆ เนาะ แบบถืกหลายๆ โอ้ คือสิปุ่มมอง คือสิแบบ <laughs> บ่แล้วง่ายดอกปลดปลา ปลาในมองนะครับ บ่คือตักสอน โอ้ น้ำมาเป็นบาดเป็นบาด โพดโพด
โอ้ย โพดแล้ว โพดแล้ว
เอ้ย น้ำ เอา มาอีกแล้วน้ำ โอ้ ถือว่ายอมรับเลย บ่สะทกสะท้านเลยนะครับ บ่งวกหลังเลยนะครับ ว่าน้ำมันแห้งส่ำใดทางหลังเพิ่น ปลดปลาเสย ถือว่าใจเติบหนึ่งเลยครับ โอ้ ปลดปลายอน ปลดปลายอน ฮะ คุณตาเพิ่นก็มายามเพิ่นว่า ข้างๆ กันนี่ครับ เพิ่นก็มายามเลยครับ เพิ่นกลับไปก่อนเลยครับ เป็นท่อน เป็นลำ เป็นลำ เป็นลำนี่ เป็นของไผของมันนะครับ แต่เพิ่นมายามก่อนแหละ เพิ่นก็กลับไปนะ เพิ่นบ่ได้มาพร้อมกัน ถ้ามาพร้อมกัน โอ้ จะเห็นบรรยากาศยามมองถืกปลาหลายๆ นำกันนะครับ เพิ่นสะดวกมาเวลาใดเพิ่นก็มายามนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีหน้าที่ของไผของมันเนาะ นอกเหนือจากหาปลาครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอจบคลิปตรงจุดนี้เนาะพี่น้องนะครับ บรรยากาศวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งของชาวประมงลุ่มน้ำโขงนะครับ การหาปลารูปแบบที่บ่คือไผเท่าที่ไปเลาะมานะครับ มีแต่เสือกโยงอยู่นี่ รูปแบบการหาปลานะครับ ตรงจุดนี้เขาเรียกว่าแก่งกะเบานะครับ อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจกันรับชมนะครับ กับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับ บรรยากาศมื้อนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ จั่งพบพ้อกันอีกนะครับ คลิปต่อไปนะครับ จะพาชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นจุดใดนะครับ คอยชมกันนะครับ ไป ขอเดินทางกลับแล้วครับ ทางกลับเลยพี่น้อง ตอนมาจักมาได้จังใด <laughs> เวลาสิเมือต้องปีนหน้าผากลับเลยครับ <laughs> ครับ ไป จั่งพ้อกันนะพี่น้อง กลับบ้านแล้วครับ